กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ แปดสิบแปด สกินกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกันเองเหมือนเดิมนะฮะก่อนอื่นนะฮะใครที่ login เข้ามาเนี่ยครับมันจะมีช่องให้ใส่โค้ดนะฮะก็อย่าลืมใส่โค้ดของผมลงไปด้วยนะครับคำว่า เจ็ด นั่นเองนะครับผม JED สามตัวก็เพียงพอนะฮะพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับผมโอเคไม่เข้ามาแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เราจะไปเปิดกล่องเคาน์เตอร์กันนะฮะไม่ได้เปิดมาก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียวแล้วถ้าวันนี้ผมพูดไม่ค่อยชัดเนี่ยตอนนี้ผมเป็นร้องในเพราะกัดปากตัวเองนะไม่ใช่ว่ากินน้ำน้อยนะเป็นคนที่แบบว่าชอบกัดปากตัวเองเวลากินข้าวหลายๆคนที่ก็ต้องเป็นแน่นอนมาเปิดซิงกล่องแรกผมเห็นหน้าคนนี้แล้วแบบว่าชูนิ้วกลางเนี่ยผม ผมค่อนข้างขัดนะผมว่าจะเปิดสักนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าของที่เขาจะให้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหน นะฮะว่าแล้วก็กดเปิดไปเลยฮะ โอ้โห อุ้ยเราเปิดมาเราได้มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะจังหวะนี้เพราะว่าเราเสียไปแค่เจ็ดสิบแปดเปิดต่อไปเลยฮะคุ้มราคาเสียเหลือเกินรอบนี้เราจะได้อะไรฮะ เฮ้ยโอ้โห เอ็ม โฟร์ กระบอกเดิมเลยฮะท่านผู้ชมฮะ รู้สึกว่าจะคุ้มหลายฮะกล่องนี้เปิดอีก แม่มันจริงอย่างที่เขาพูดจริงๆฮะเขาไม่ได้แค่แบบว่ามีดีแค่โชว์นิ้วกลางอย่างเดียวเปิดมาเป็น <laughs> พี ไนน์ตี้ ตั้งแต่ผม ซื้อเคาน์เตอร์มาจนมันได้เหรียญห้าปี แอดเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเปิดกล่องจริงๆอ่ะคือกล่องในเกมจริงๆอ่ะผมเปิดกล่องในเกมจริงๆไม่ถึงไม่ถึงร้อยกล่องไม่ถึงห้าสิบกล่องแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมาเปิดเว็บเอานะครับถามว่าคุ้มไหมมันก็แล้วแต่ดวงอ่ะของนี้มันมันบอกไม่ได้หรอกว่าเปิดในเว็บคุ้มกว่านะเฮ้ยเปิดในเกมดีกว่าไหมมันมีโอกาสได้เมียนแล้วมันได้ลุ้นด้วยนะอะไรมันเนี้ย เรามาดูกล่องที่ เขียนว่าฮอตละกันนะฮะซึ่งไม่รู้ว่า จะ hot head หรือจะ hot อันนี้ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็น hot head ว่ะ แม่งลุ้นแบบกระตุกกระตุกเลยนะโอ้โห เราให้โอกาสอีกรอบหนึ่งฮะแล้วก็ออกมาเป็น สวยเราบ้าเรียกว่าเจ๊งกระบงลงกงสวยโป้ยลอยกวยอันเนี้ยมันจะเป็นกล่องที่ค่อนข้างแพงนะฮะแล้วตอนนี้เรามีอยู่หมื่นหนึ่งเราจะไล่เปิดไปทีละกล่องกล่องกล่องไปเลยฮะนี่ฮะเราจะไล่จากแนวนอนไปแล้วซ้ายมือสุดไปก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ จี บี ฮะ ดูสิว่าเราจะได้มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่าแล้วก็ออกมา หกสิบห้า ร้อยแปดสิบแปดฮะชื่อกล่องว่า Butterfly ดูกันสิว่าเราจะได้มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหรือเปล่า ผลปรากฏว่า เจ๊งฮะทำไมมันมีแต่อะไรวะเนี่ย Structure มาดูกันว่าเราจะได้มากกว่า สามร้อย จี บี หรือไม่ และผลปรากฏออกมาได้มีดนะฮะ โอ้โห ได้มีดไม้จิ้มฟันนะฮะ Crimson Web Field Tested ซะด้วย ราคา แปดร้อย จี บี เข้าไปแล้วฮะ โอ้ กล่องนี้ถือว่าแจ้มจน ต่อไปเรามาดูกล่อง Knife นะครับ กล่องมีดราคา สี่แปดแปด จี บี เปิดแม่งเลยฮะ รวยจัดจัด สี่แปดแปด เราจะได้เป็น สามแปดศูนย์ เจ เจ๊งอีกแล้ว เจ็ดร้อย จี บี จัดไป Knife and Dragon Lore ฮะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร เราจะได้เป็น มีดโง่ๆหนึ่ง อี เอ Battle Scar เนี่ยให้ของกลับไม่ว่ามันให้ Battle Scar มาอีก โอ้โห ร้อนในนี่กำเริบเลยฮะทุกคน เหงือกนี่สั่นลองกลับมาเปิดกล่อง Structure อีกรอบหนึ่งผมว่า ว่า Structure นี่น่าจะมีดวงอยู่ ผมว่าน่าจะมีดวงกับผมอยู่ คิดว่าอย่างนั้น เชื่อผมเนี่ยมีดมีดโผล่มาชัวร์เลย โอ้โห <laughs> ทำไมมีดมันดูสั้นๆป้อมๆ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ไปเลยให้มันหมดหมดไปเลยแล้วกันผมจะได้รู้ว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้แบบ Dragon Lore ไหมสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยเราเราจะมีโอกาสได้ไหมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะฮะ ได้ว่ะ ถ้ามีเสียงแบบตื้อๆตื้อๆอย่างเงี้ยแสดงว่าได้ไงแต่ถ้าไม่มีเสียงเนี่ยคือมันไม่ได้ไงอ่ะกดไปอีกทีเจ็ดโอ้โหเจ๊งว่ะเปิดต่อออกมาเป็น เฮ้ย เอ็ม ไนน์ Bayonet รอ Field Test ว่ะโอ้โห สองพันหนึ่งนี่ ไม่ธรรมดาเนี่ยแต่เมื่อกี้ไม่เฉียด Dragon Lore ว่ะใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้วออก มาเป็น อุ้ย Huntsman Knife Ultra Violet Field Test Open again เลยเจ็ดร้อยตอนนี้เหลือเท่าไหร่ สามพันเก้าเหลือเหลือ เหลือเหลือครับทุกคน นี่ถ้าพูดแบบ Ultra Violet Field Test นะครับน้องๆ <laughs> อะไรนะสายขิงใช่ไหมสายขิงเนี่ยพอดีว่าเนี่ยครับเติมมาเป็นหมื่นเลยครับโอ้โห อย่างนี้ปะแบบสายขิงสายอวดนะ แค่นี้มันเรียกว่าเสร็จตังอะครับน้องๆ <laughs> เพื่อความบันเทิงงานทุกคนน่ะจริงจังมากนะฮะสามร้อยห้าสิบแปดนี่พูดกบเกลื่อนมาตั้งหลายมุกนี่มันออกแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหลือ สองพันห้าร้อย นะครับมันออกแต่อะไรก็ไม่รู้ว่า โอ้โหของหมดปะเนี่ยแอดมิน ไม่เติมเลยอ่ะ เหลือพันแปดเลยนะแล้วก็รอไปลุย โอ้ มองที่ตัว E นะครับตัว E จะเป็นสิ่งที่บอกได้คำเดียวเลยว่ามันจะมีปฏิกิริยาต่อระบบเมาส์นะก็ cursor ของเรานะเมื่อเราเอา cursor ของเมาส์เนี่ยครับไปชี้ที่ไปชี้ทุยชี้ที่ตัว E นะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาสัมผัสเขาเรียกว่าปฏิกิริยาเอ่อ photospos นี่ เป็นภาษาเป็นภาษาละตินผสมกรีกผสมโรมันอีกทีหนึ่งซึ่งผมไปเรียนมาจากต่างประเทศ ซึ่งประเทศนั้นเป็นประเทศที่เปิดเฉพาะผมคนเดียวชื่อประเทศนั้นชื่อประเทศว่าชื่อประเทศ JEDDOO นะฮะซึ่งไม่มีใครก้าวล้ำเข้ามาในประเทศนี้ได้นะฮะเพราะว่ามีแต่ผมเนี่ยได้รับเชิญจากองค์กร Spiritual Method นะครับผมเป็นองค์กรที่ ต่างชาตินี่ให้การยอมรับ ซึ่งเมื่อเราคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการที่เราจะเอาสัมผัสที่มือนะครับที่ฝ่ามือของเราเนี่ยมันจะมีค่าเหงื่อนะครับค่ากดค่าเบสต่างๆเนี่ยเมื่อเราสัมผัสไปที่เมาส์เนี่ยเมื่อเกิดการสัมผัสหรือกดการเลื่อนนะครับหรือว่าใช้กฎของฟิสิกส์เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของสูตรเนี่ยครับ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นค่าการหาของอะไรนะผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยถ้าท่านผู้ชมทนฟังมายันจบนี่ท่านผู้ชมเป็นคนที่อดทนมากนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงไง อ่ะ ผมว่าหลายคนส่วนใหญ่คงกดปิดช่องผมเพราะว่าประโยคเมื่อกี้แหละ เปิดเลย การที่เราจะเปิดกล่องฟรีเราต้องมีคาถาก่อนอันดับแรก เมื่อเรามีคาถาเราก็จะได้ของดีไม่เชื่อดูนี่ไง ดีพ่อสี่ร้อยแปดสิบแปดก็ตีไปห้าร้อยทุ่นๆนะครับเป็นเลขกลมๆผมว่าน่าจะได้ ไม่ไม่ไม่ sapphire ก็อะไรสักอย่างที่มันเป็นมีดนะครับทุกคนโอ้ รู้เลยครับทุกคน เสียเวลานั่งท่องคาถานั่งนานผมกดนี่คลิกเดียวปึ๊กแม่งออก สองพัน จี บี โอ้ my god เปิดอีกรอบหนึ่งฮะ รู้สึกว่าจะมีโชคชะตากับกล่องนี้เหลือเกินเหลืออยู่แปดร้อยแล้วครับทุกคน เอาใจช่วยผมหน่อยฮะ คอมเมนต์มีดครับออกมีด นี่ไงคอมเมนต์มีดไง นี่พอท่านผู้ชมช่วยไว้เลยเนี่ย โอ้โหต้องขอบคุณท่านผู้ชมจริงนะที่ช่วยกันคอมเมนต์นะครับผมท่านผู้ชมบอกกูยังพิมพ์ไม่เสร็จเลย <laughs> โอเคกล่องสุดท้ายแล้วนะทุกคน พิมพ์คำว่ามีดก่อนนะก่อนที่ผมจะ กดกล่องนี้นะท่านทุกคนนะครับช่วยกันพิมพ์คำว่ามีดเนี่ยเราจะได้มีดจริงๆเว้ย อ่าเป็นทริคเป็นทริคช่วยๆกันนะครับคนดูพิมพ์หรือยังครับ พิมพ์แล้วนะโอเคนะโอเคกดแล้วนะป้าบเข้าให้ฮะ กล่องนี้จะเป็นกล่องของคนดูนะฮะซึ่งคนดูก็จะช่วยผมนะถ้าได้ถ้าไม่ได้มีดก็ ก็นั่นแหละครับไม่ได้มีดก็ไม่ได้ มีอยู่หมื่นสองฮะเราได้มา เก้าพันแปด ซึ่งหายไป สี่พัน กว่าเลยครับ สามสี่พัน กว่ากว่า จี บี เลยนะฮะที่ขาดทุนย่อยยับวันนี้รู้สึกว่า ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะฮะตรงในส่วนของ Market นะฮะก็จะมีให้ดูด้วยนะครับคล้ายๆกับ ซี เอส Money นะก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะฮะว่ามีอะไรหลงเหลือให้เราถอนกลับไปหรือเปล่ามีทั้งเคาน์เตอร์แล้วก็ Dota ทู นะฮะส่วน Dota ทู นี่ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเหลืออะไรเลยนะสงสัยคงจะไปเน้นเคาน์เตอร์ซะส่วนใหญ่นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。